แต่ในส่วนของพี่เนี่ยวันนี้พี่ก็ได้ให้ ผู้กำกับเนี่ยไปทำการบ้านไปสอบ ปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะหลายปากเหมือนกัน แล้วก็รวบรวมหลักฐาน เราไม่ได้รอเฉพาะการผลตรวจทางพิษวิทยาหรือนิติวิทยาศาสตร์ เราต้องรวบรวมหลักฐานทั้งพยานบุคคลวัตถุพยานต่างๆนานา เพื่อให้คดีนี้ ได้รับการ คลี่คลายแล้วก็ทุกคนได้รับทราบ เหตุผลอย่างมีเหตุมีผล ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
คุณหมอบอกไหมคะว่ายาที่อยู่ใต้ลิ้นมันเป็นยา
คือยังไม่มีการรายงานอย่างชัดเจนนะครับก็ถามแล้วเหมือนกัน หลายๆคนพูดถึงยาเลิฟอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อีกทีหนึ่ง
ผู้ต้องหาล่ะคะรับสารภาพไหมคะว่าซื้อยามาจากไหนหรือว่าเอายามาคือยาชนิดไหนอะไรยังไงบ้าง
คือผู้ต้องหา รับแต่เพียงว่าล่วงละเมิด คนที่1คนที่2คนที่3คนที่4ส่วนรายละเอียดเนี่ยเกี่ยวกับตรงเนี้ยยังไม่ขอเปิดเผย นะครับเพราะว่ามัน
เขามีการบอกไหมคะว่าเขาเป็นคนไปซื้อยามาให้เด็ก
ไม่ได้พูดถึงตรงนั้น นะครับไม่ได้พูดถึงนั้นแต่รับว่าได้ล่วงละเมิดจริง4คนน่ะ ใครเป็นคนแรกใครเป็นคนสุดท้าย นะฮะก็ยอมรับในประเด็นนั้น นะครับแต่อย่างไรตามคดีนี้อยากให้พี่น้องประชาชน ได้สบายใจว่า เราทำงานอย่างมืออาชีพแล้วก็หลักฐานทุกอย่างเนี่ยเก็บอย่างละเอียด ที่เหตุจำเป็นที่จะต้องฝากขังโดยเร็วเนี่ยเพราะว่า พนักงานสอบสวนเลือกใช้วิทยา134วรรคแรก ผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้าและแจ้งข้อกล่าวหา คือถ้าหากว่า ได้ดำเนินการออกหมายจับเนี่ยก็คงจะใช้เวลาได้ควบคุมตัวได้48 ชั่วโมงแต่เนื่องจากเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเฉยๆหลายๆท่านสงสัยว่าทำไมรีบเอาตัวไปฝากขังชวนทั้งญาติพี่น้องของคนที่เกี่ยวข้อง ก็อยากจะเรียนให้ทราบไว้เบื้องต้นว่า เมื่อผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้าแล้วแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้มีหมายจับ ก็ไม่สามารถควบคุมตัวได้จึงจำเป็นต้องใช้วรรคท้าย134วรรคท้ายก็คือเอาตัวไปให้ศาลเพื่อฝากขังตามวิอาญา นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราหลักฐานที่มีอยู่ก็เพียงพอ นะอย่างที่น้องพอจะทราบกันอยู่ ก่อนเกิดเหตุ นะฮะขณะเกิดเหตุอยู่ในนั้นเราไม่ทราบแต่หลังเกิดเหตุเนี่ยมัน มีพยานหลักฐานที่พอจะอนุมานหรือวิเคราะห์ได้เชื่อมโยงไปถึงการกระทำผิดในครั้งนี้
นี่เราจะเร่งติดตามจับร้านที่มีการจำหน่ายให้เด็กไหมเพราะว่าร้านที่จำหน่ายไปให้เนี่ยค่อนข้างที่จะเด็กอายุแค่10 19 20สามารถซื้อได้อย่างเงี้ยเราจะเร่งติดตามจับไหมฮะ
กลุ่มนี้นะมี19คนหนึ่ง21 2คนและ28คนหนึ่ง นะครับ ก็ ในส่วนที่เป็นการทำผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลอยู่แล้วที่จะต้องเร่งรัดในการกวาดล้าง ดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเดี๋ยวก็จะต้องขยายผล เพื่อดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน นะครับไม่มีเว้นผมย้ำนะฮะว่าไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเราให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน แล้วก็ไม่ใช่พยานหลักฐานที่เกิดจากรอคอย แต่เป็นพยานหลักฐานที่เราไปแสวงหาด้วย เราติดตามด้วยแล้วเราก็ใช้วิธีการทุกวิธีการเพื่อจะได้ให้คดีนี้สำเร็จได้ด้วยสมบูรณ์ ผู้กระทำผิดได้รับการลงโทษถ้าไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องได้รับการลงโทษไม่มีการวิ่งเต้นอยู่แล้ว นะครับโครงการสั่งไม่ฟ้องเป็นศูนย์ก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมฮะนั้นพนักงานสอบสวนในยุคนครบาลตอนนี้นะทุกคนทำงานเต็มที่เพื่ออำนวยความยุติธรรมให้ความเชื่อมั่นกับทุกคนได้